การมาเปิดบริษัทของตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ BeckyEntertainment ลงตัวเลยค่ะ ก็คือ Entertainment ของ Becky ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็จะเป็นการโฟกัส Fashion Acting กับ Music ปีหน้ามี plan เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่อาจจะมีทั้งในประเทศไทยแล้วก็เมืองนอกด้วยค่ะ แล้วก็ Music ที่จะมีทำอัลบั้มของตัวเอง แล้วก็แฟชั่นก็แฟชั่นแบรนด์ที่ทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการแบบว่าทำงานด้วยเยอะๆค่ะ ก็มีอะไรเยอะมาก ซึ่งตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบพอเราได้เป็นแบบ Boss B ก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็ได้ explore ใน passion ตัวเองจริงๆค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจว่าจะเปิด BeckyEntertainment ล่ะ
BeckyEntertainment จริงๆ เรียกว่าไม่ง่ายเนาะการที่เรามาเปิดบริษัทด้วยตัวเอง อายุแค่นี้เอง แต่ว่าโชคดีว่า support รอบตัวน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือทีมที่เป็นตอนนี้ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ ก็ grow up ด้วยกัน แล้วก็มี goal ค่ะ มี goal ที่จะไปให้ถึงสูงที่สุดที่ทำได้ เรา passion สูงมากเราอยากทำอะไรหลายอย่างมาก แล้วก็ถึงอายุเท่านี้เอง แต่ว่าเวลามันผ่านไปไวค่ะ ก็อยากพยายามเติบโตในทุกๆวันค่ะ
อย่างพอเราเปิดบริษัทเองเราอยากมีอะไรที่เราไม่เคยได้ทำบ้าง
โอ้จริงๆก็แค่ explore everything อะเรียกว่าตอนนี้ก็มี experience ที่เยอะขึ้นนะ แต่ว่าทุกวันมันคือ new challenge new experience มันคือการที่ต้องเรียนรู้ทุกๆวัน แก้ไขสถานการณ์ทุกวัน แล้วก็เติบโตทุกวันค่ะ แต่ก็มีแฟนๆข้างๆก็สบายใจค่ะ ก็เพราะว่าน่ารักตลอดค่ะ
เรากดดันไหมกังวลไหมเพราะว่าเราต้องตอนนี้เราคุณจัดการเองบริหาร
ต้องตัดสินใจเอง
กังวลนะ มันเหมือนแบบว่าทุกอย่างมันตกหล่นมาที่เราละ แต่ว่าเราก็รับสิ่งนั้นนะ เพราะตอนนี้เราเปิดบริษัทและเราอยากทำเต็มที่ เรายินดีมากๆที่จะทั้งเรียนรู้ แล้วก็เรียนรู้ทั้งดีแล้วก็ข้อผิดพลาดค่ะ แบบว่าบอกแฟนๆเสมอ หรือบอกทุกคนนะ ถ้าอะไรเกิดขึ้นขอโทษด้วยนะ แล้วก็จะสู้ต่อไปค่ะ
แล้ววันนี้การเป็นนักแสดงอิสระมันรู้สึกยังไงกับในฐานะนี้
ครับ ก็จริงๆ แค่เราอาจจะ explore ในด้านการแสดงได้เยอะขึ้น แต่ก็เราเต็มที่อยู่แล้วว่าโอกาสไหนเข้ามาเราจะ push แล้วก็เราทำให้ดีที่สุดค่ะ
การเป็นในฐานะนักแสดงเราวาง position เราอยู่ตรงไหนว่าเราอยากเล่นบทอะไรหรืออยากทำอะไรมากกว่าการที่เป็นมา
โอ้ เยอะมากค่ะ จริงๆ เราอยากทำแอคชั่นเราอยากเล่นเรื่องแอคชั่นหรือว่าอยากลองเล่นแบบบทภาษาอังกฤษสักเรื่องหนึ่งก็คงยังอยากทำค่ะ แล้วก็ แต่ว่าจริงๆ ทุกโอกาสอะหนูมองทุกโอกาสหนูจะให้ 100%กับสิ่งนี้ อยาก explore แล้วก็ทำให้ดีที่สุดจริงๆค่ะ
ในมุมหนึ่งมันท้าทายแต่ในมุมหนึ่งมันกดดันมันมีตรงนั้นไหม
อยู่แล้วค่ะ แต่หนูมองว่าทุกๆอาชีพอะจะมีทั้งความท้าทายหรือกดดันแม้ว่าเราทำอาชีพอะไร เราแค่ต้องตั้งใจมุ่งมั่น แล้วก็ทำ goal ให้ ให้ถึงที่จุดเป้าหมายของเราค่ะ
วันที่เป็นนักแสดงอิสระได้บอกกับตัวเองยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
วันที่เป็นนักแสดงอิสระแล้วเราได้บอกกับตัวเองยังไงบ้างว่าฉันจะต้องเดินไปยังไงหรือฉัน
วันที่ ยังไง
อ๋อ
จะต้อง
จัดจะ
เราแค่เราจะ feel แบบว่ากอดตัวเองแล้วบอกว่า เก่งมากแล้วนะแบบว่าถึงจุดนี้แล้วก็เก่งมากแล้วนะเจออะไรก็ไม่เป็นไรสู้ๆ you ทำได้ดีมากแล้วเหมือน feel ให้กำลังใจตัวเองตลอดค่ะ
พี่ขอย้อนกลับไปหน่อยวันที่ไม่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทาง
ค่ะ
IDF เป็นไงให้เราคิดเยอะไหม
ค่ะ จริงๆมันคือการที่ เกิด something นิดนึงค่ะก็เลยมันทำให้หนูอ่ะ เกิดความเสียใจค่ะ เรียกว่าจริงๆเรา appreciate นะตั้งแต่แรกที่ว่าอยู่ด้วยกันนะคะก็เติบโตมาด้วยกันแต่ว่า มันเกิดการเสียใจนิดนึงค่ะก็เลยแต่ว่าหนูอ่ะให้มอบหมายกับทนายหมดแล้วค่ะซึ่งเดี๋ยวให้ทนายเป็นคนตอบค่ะ
เดี๋ยวก่อนไปพี่ทนายถามนิดนึงก็คือตอนนั้นสัญญาเราหมดที่ยังเบกกี้กับ IDF
ยังค่ะเป็นการที่ ขอที่จะออกมาก่อนค่ะ
ก็คือขอยุติสัญญาเอง
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามมาเรื่องที่เรารู้สึกเสียใจเราได้รับทราบมาประมาณ กี่เดือนแล้ว
นิดนึงเรียกว่านิดนึงแล้วกันค่ะจริงๆ เป็นคนที่พยายามที่จะ understand ทุกๆฝ่ายจริงๆพยายามที่จะ work it out แบบโอเค I understand you you understand me แต่พอมัน understand กันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็แบบ โอเค maybe it's not it's best to part way มากกว่า
มี
แสดงว่ามีการคุยกันแล้วปรับความเข้าใจแล้วเพื่อที่จะ ตกลงกันก่อนหน้าที่จะยุติ
มีการคุยค่ะแต่ว่า เดี๋ยวเรื่องราวเดี๋ยว
นั่นแหละมันมีกระแสข่าวเรื่องว่าเรื่องรายได้ของเราเรื่องค่าตัวของเราที่ไม่ได้รับ
ฝากกับทนายค่ะ ค่ะ
มันเป็นกระแสข่าวเกี่ยวข้องไหม
มันคือเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับในสิ่งที่เราตัดสินใจยุติสัญญาไหม
มีค่ะมีค่ะ
รายละเอียดตรงนั้นเป็นยังไงฮะ
รายละเอียดนะครับคือ ในปี 2025 ครับคือน้องเขาไม่ได้ค่าตัวเลย
คือการทำงานทั้งปีไม่ได้ค่าตัวเลย
ไม่ได้เลยครับ ครับผมก็มันมีการพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วครับว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงแต่ว่า มันก็ได้แต่คำมั่นนะครับจากฝ่าย IDF ว่าจะแก้ปัญหาให้แต่ก็ต้องดู performance ของเขาครับว่า เขาจะทำยังไงต่อ
ช่วงระยะเวลานั้นมีโอกาสได้ทวงถามมั้งแค่ระยะเวลา1 ปีตั้งแต่วันแรกที่เริ่มปีต้นไปจนถึงปลายจนถึงท้ายปีอ่ะ
มันมีการพูดคุยมาก่อนหน้าแล้วครับ ใช้เวลาหลายเดือนมีการประชุมกันมากกว่าหนึ่งครั้ง
ไม่งั้นถามนะครับระบบการจ่ายเงินของ
ตัวเลข
เบคกี้กับค่ายเขาตกลงกันยังไงครับเดือนต่อเดือน3 เดือนครั้งหนึ่งหรือยังไงครับ
ภายใน30วันครับที่ค่ายได้รับเงินจากตัวแบรนด์หรือสตูดิโอ
แต่ก็ตัดระยะเวลา1 ปีคือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับมันก็มีการเดือนตุลาคมครับมีให้บางส่วนแต่ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ละน้อยมาก
พี่ขออนุญาตถามถึงยอดเงินเนี่ยว่าโดยรวมทั้งหมดเท่าไหร่
ก็8 หลักอะครับ8 หลัก
ก็คือ10กว่าขึ้น
20ครับ20
20 ล้าน
หลังจากนี้ก็จะเป็นกระบวนการทางกฎหมายแล้วเพราะว่าทางเราก็ได้ยื่นโน้ตทวงถามอะไรเรียบร้อย
มันอยู่ในขั้นตอนที่ว่าเขาจะพูดคุยผมอยากให้เอาเรื่องทุกอย่างมาอยู่บนโต๊ะนะครับแล้วก็คุยกันมากกว่าเพราะว่าไปถึงเรื่องของกฎหมายอะมันอาจจะไม่ได้สมประโยชน์กันทั้งคู่นะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็คือแบบว่าต้องรอดูครับว่าอย่างวันนี้ก็ถึงกำหนดชำระอีกงวดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องรอดูว่าเขา ทำตามคำพูดหรือเปล่า
เขาให้สัญญาอะไรกับเราไหมครับว่าจะจ่ายเป็นยังไงครับว่าเรื่องการขั้นตอนการใช้การจ่ายเงิน
หรือเป็นแค่คำมั่นเฉย
มัน
เป็นคำมั่นนะครับเป็นคำมั่นแต่ว่าเขาก็ตัวยอดเงินนะครับก็รับกันหมดแล้ว ว่าเป็นยอดเท่าไหร่ แต่นี้ก็มาเราก็มาเรียกดูเอกสารสัญญาเดิมๆนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วยอดมันกระทบกันมันตรงกันไหม ครับผม
ใน part ของเราทำงานตั้งแต่ต้นปีในแต่ละเดือนเรามีการทวงถามไหมว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้เงินทั้งที่มันเดือนนึงผ่านไป2 เดือนผ่านไปในส่วนของเบกกี้อ่ะ
ก็มีแน่นอนอยู่แล้วมาตรฐานคือเราทำงานเราก็ควรได้รับเงินแหละ แต่จริงๆเราทำงานด้วยใจด้วย passion จริงๆ ถ้าสมมติมันไม่ได้ได้เลยก็จะรู้สึกว่า โอเค I love my job, I love working แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เรา work เราก็ควรได้รับเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้ว่าจะเป็นเราหรือใครก็ตามค่ะก็แค่เป็นมาตรฐานที่เซตไว้ให้ตัวเองค่ะก็เลยรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้ค่ะ
อืม อย่างพอทวงถามไปแล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายแต่ก็คงยังไม่ได้รับค่ะ
เดี๋ยวมาเรื่อย
แต่มันเดี่ยวตั้งแต่ต้นปีจนนี่มันจะธันวาแล้วมันก็ยังเดี่ยวอยู่
ๆก่อน
ใช่มันมีงวดหนึ่งตอนตุลาใช่ไหมคะที่ให้มานิดนึงค่ะ
ตุลาครับนี่
แต่ว่า ก็ยังคงเหลือเยอะค่ะ
จริงๆพอเบกกี้มาเห็นยอดว่ามัน20 ล้านมันตกใจไหมว่าทั้ง
ตกใจ
เราแบบ
เพราะว่าเราเป็นคนที่ trust และเชื่อใจมากๆว่าโอเคทำงานเราก็ต้องได้รับสิ่งที่เรา
อืม
work แหละ แต่ว่า ก็คงโอเคไม่เป็นไรอาจจะมี something หรือ I don't know แต่ว่า พอมันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรื่อยๆอ่ะมันเริ่มแบบอ้าวไม่ใช่แล้วหรือเปล่า
เราได้เห็นข่าวไหมครับกระแสปัญหาทางไอดีตอนนี้ที่เขามีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารใดๆที่เกิดขึ้น
พอเห็นอยู่ค่ะพอเห็นอยู่ค่ะแต่ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันค่ะ
ช่วงระยะเวลาทำงานกับทาง IDF อ่ะพูดง่ายๆทั้งสองผู้บริหารทั้งสองคนเป็นไงฮะการทำงานเขาทั้งกับการทำงานร่วมกันระหว่างเบกกี้กับ ทางค่าย
คือจริงๆอ่ะ เรียกว่าเราทำงานด้วยกันมาประมาณ5 ปีเนาะ5 ปีแล้วไหมคะ5 ปี
5 ปีในสัญญา4 ปี4 ปีประมาณ 4 ปีครึ่ง
4 ปี 4 ปีครึ่งก็เป็นเวลาที่ถือว่านานมากซึ่งจริงๆเราก็ขอบคุณเขานะสำหรับแบบแก้สำหรับ แอบลงรักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเติบโตด้วยกันเป็นพักอย่างเงี้ยขอบคุณมากที่แบบให้โอกาสแบบ respect มากๆ แต่ว่าในส่วนของเรื่องเนี้ย เราทำงานเราก็ควรได้จริงๆอะค่ะใช่
มีโอกาสสื่อสารกับเขาตรงๆในฐานะเพื่อนร่วมงานกันว่า อะไรอะไรแบบนี้ก่อนที่จะไปถึงพี่ทนายเลยค่ะเป็นตัวของเบกกี้
มีค่ะมีค่ะ มีการทวง มีการบอกว่าแบบ อ๋อ <laughs> ถึงเวลาแล้วค่ะ <laughs> อย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังคงไม่ได้ก็เลยแบบว่าต้องไปตามกฎหมายแล้วค่ะ ใช่แบบ last way จริงๆอะ
ขออนุญาต
แล้วพอเราทวงถามมากๆแล้วเราจะใช้กฎหมายแล้วเขาว่ายังไงครับ feedback กลับมา
เขาก็เหมือนจะยอมเหมือนจะยอมรับนะคะ
เขายอมรับนะครับว่าเขาเป็นติดเขาติดอยู่จริง แล้วก็จะพยายามจะหาเงินมาให้
อืม
แต่ว่าก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะทำได้ตามที่พูดหรือเปล่า
ขั้นตอน
แต่ทางเราก็สืบทราบแล้วว่าเงินได้มาครบหมดแล้วมาถึงจากการทำงาน
จาก
ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ IDF เขาส่งมาให้เองว่าน้องมีสิทธิ์ได้เงินเท่านี้เป็นขั้นต่ำ
อืม
เออ
คือทาง IDF ก็เรียกเก็บจากลูกค้ามาหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ยอด 20 ล้านขออนุญาตสอบถามว่าเป็นยอดเดี่ยวๆของน้องเบคกี้ไม่ได้รวมทางน้องทีม
ของน้องเบกกี้คนเดียวครับ
อืม
อืม ขั้นตอนต่อไปนี้จะยังไงต่อถ้าเกิดว่าอ่ะ
ไม่งั้นครับถามทนายก่อนครับการที่เรายื่นเรื่องไปอ่ะเราก็เรียกนะเราแจ้งให้ผู้บริหารสองคนทราบหรือว่าผู้บริหารหนึ่งคนทราบครับณวันนี้
หนึ่งคนครับคือคุณคเชนครับนะฮะมีการประชุมร่วมกัน
ไม่ใช่สองคน
ไม่ใช่สองคน
แต่ว่าเซนก็ไม่ได้
รับรู้
แต่มันรับรู้กันอยู่แล้วแหละครับมาผมว่ารับรู้เพราะว่าในณขณะนั้นก็เป็นกรรมการร่วมกันทั้ง
อ๋อ
ใช่ใช่
คู่
แล้วทางนนท์เขาได้ส่งทนายมาพูดคุยหรือว่าแค่คุยกับทางผู้บอย
มีครับมีทนายมาพูดคุยครับมีการประชุมหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเดือน ประมาณตุลาคมอะครับ
ตุลาคมหลังจากจ่ายยอดแรกมาแล้ว
ตุลาคม ยังครับ
คือหลังประชุมเสร็จปุ๊บก็มีการ
ยังไม่ได้จ่ายครับเราก็มาพูดคุยกันครับทางทนายของ IDF อะเขาก็มาแจ้งว่า ทางทนายบอกว่าก็พยายามจะคุยพูดคุยกันให้ลงตัว
ค่ะ
ทางฝ่าย IDF ก็บอกว่าอย่างน้อยๆเขาก็จะช่วยคุยให้ทาง IDF อะเอาครึ่งหนึ่งก่อนมาจ่ายให้แต่ก็เงียบครับไม่มี
อ่า
อันในแง่ของทนายของเบคกี้เองเราได้ยื่นข้อเสนอเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้
ก็ มันเป็นการเลิกสัญญานะครับก็คือในลักษณะของข้อเสนอต้องให้ IDF เขาเสนอมาแต่ทางเราก็บอกว่าขอครึ่งหนึ่งก่อนมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับโดยปกติ ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วที่เหลือจะมาผ่อนชำระหรือว่าจะมาอะไรกันก็น่าจะพูดคุยกันได้
ในส่วนของเครื่องมือมีกำหนดระยะเวลาไหมครับ
มันไม่มีครับก็คือทางมันมีการคำมั่นของ IDF ไว้นะครับว่าภายในสิ้นปีนี้ครับก็จะให้ยอดตามนั้น
ถ้าไม่เป็นตามนั้น
ไม่
เออถ้าเขาผิด
นะครับผม
สิ้นปี
คำมั่น
เขาผิดมันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับจากเบาไปหาหนักครับมันก็มีวิธีการ
เราหวังไหมครับสิ้นปีเราจะได้ครึ่งหนึ่ง10 ล้านกว่า
10 กว่าล้านเออ10
I hope so แต่ก็ไม่รู้อะค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจทำงานในทุกๆวันค่ะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนเหมือนกันค่ะ
แล้ววันนี้ถามตรงเราเสียความรู้สึกไหมกับสิ่งที่เราผูกพันกันมาแต่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เสียแหละเนาะใครเจอแบบนี้ก็คงเสียแหละเพราะว่าเราเรียกว่าเติบโตด้วยกัน แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้แต่ว่า ก็หวังว่า hopefully
ได้มีโอกาสถามเขาตรงๆไหมว่าเออเกิดอะไรขึ้นทำไมเอออะไรเอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นจะ มันมีเขามีปัญหาอะไร
เหมือนเขาจะเล่าไหม
เขาไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะครับไม่ได้เล่าอะไร
อือหือ
ว่าเงินไปใช้จ่ายอะไร
อืม
ถ้าแต่ตลอดระยะเวลา3 ปีกว่าที่ร่วมงานมาเงินมันเข้าตรงปกติไหมหรือว่ายังไงสำหรับเบคกี้เอง
เหมือนจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
คือการจ่ายคือจะอุ้ย delay มาตลอด
ใช่จะมีการดี
แต่ปีนี้คือหนักสุดก็คือ delay แต่ต้นปี
ใช่ ปีนี้คือเห็น delay แบบชัดเจนมากๆค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่เราตัดสินใจขอยุติสัญญา
ใช่
และอย่างทีมก็ไม่ได้รับเงินเหมือนกัน
ในส่วนของพี่เราได้คุยกับพี่บ้างไหมฮะ
ของพี่คือตอนนี้ก็รู้แค่ process ของเบคแหละแต่ของพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันอาจจะต้อง
อืม ต้องถามให้พี่คุยตอบเอง
<laughs>
แต่แล้วอย่างเรื่องงานของเราที่ค้างไว้กับเขาทั้งโซนเมนหรืออะไรอย่าง
เออที่ค้างกับเขาอะเออใช่
ค่ะ
เงี้ยมัน
จริงๆอันนี้ก็คือหนึ่งในประเด็นที่เบคไม่ได้ไปถ่าย 4E เพราะว่าทางกฎหมายแล้ว เราก็ไม่สามารถไปถ่ายเนาะ 4E
4E อยู่ในขั้นตอนมันยังติดสัญญาเดิมนะครับคือของ IDF อยู่ในทางกฎหมายเราก็จะไปเซ็นสัญญาเองไม่ได้ยกเว้นจะมีการเลิกสัญญาอะไรกับทางค่ายให้ถูกต้องกันก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ทางสตูดิโอด้วยมันก็ยังอยู่ในระหว่างการดูสัญญากันอยู่ครับ
ถ้าเกิดว่าเคลียร์ปัญหาได้ลงตัวก็เบกกี้ก็ยินดีไปทำงานนี้ต่อ
ถูกต้องเบกกี้คือหนูอะเห็นกระแสในโซเชียลว่าเบกกี้ไม่อยากไปทำหรอเบกกี้ไม่อยากไป 4E หรอไม่ใช่เลยอยากไปมากเพราะว่าเรา
เออ
love การแสดงอยู่แล้วแต่ว่าต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อนจริงๆค่ะ
แต่มันติดที่เรื่องเอกสาร
ใช่
พอข่าวไปนี้เรารู้สึกเสียใจไหมว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ดีก็
โดน
อาทิ้งเทอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะเข้าใจได้เพราะอยู่ดีๆก็หายไปจากโปรเจกต์นี้แต่ว่ายังบอกทุกคนมาตั้งใจแล้วก็ รักการทำงานตรงนี้จริงๆค่ะ
เราไม่ได้เราได้ไปถ่ายคิวแล้วก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้น่าจะประมาณ 17-18 คิวเหลืออีกนิดหนึ่งค่ะอีก
โอ้เยอะแล้วนะ อืม
ก็จะจบแล้ว
นิดหนึ่ง ใช่
ไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาสัมภาษณ์ว่าหลังจากยุติสัญญาแล้วก็จริงแต่งานที่ยังเขารับไว้ก็ยังดำเนินการต่อไปตรงนี้มันเป็นจริงอย่างที่เขาสัมภาษณ์
หลังจาก
หลังจากที่เรา
ที่เรายุติสัญญาแล้ว
ออกเอา จากไอเดียแล้วอะ
แล้วเขาบอกว่างานที่เขารับไว้เองมันก็จะดำเนินต่อไป
บางงานก็ดำเนินต่อไปจริงค่ะ
พี่ทนายเข้าไป
อ๋อ
อะไรนะคะลูก
ครับผม
ว่าอะไรนะลูก
<laughs> บางงานก็ดำเนินแบบตามไปจริงค่ะแต่ว่าก็ต้องดูว่า ถ้าอันไหนมันไม่สามารถอย่าง 4E อะค่ะ มันต้องจัดการปัญหาจริงๆ ก่อนที่จะไปทำได้
อืม อืม งั้นแสดงว่างานอย่างอื่นถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เคลียร์ตรงนี้ให้จบก็ยังไม่มีโอกาสจะได้กลับไปทำงานด้วยกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่า อยากทำนะ <laughs> อยากทำมากๆค่ะ
เออเข้าใจพี่เข้าใจเบกกี้เอออ่ยากจะให้เขาเคลียร์ปัญหาให้จบก่อนก็จะได้ทำงานกันต่อได้
ใช ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเราอยากมีความตั้งใจว่าเราอยากเล่นโฟร์ให้จบใน part ของเรา
ค่ะต้องค่ะ
สิ่งที่เบคกี้อยากบอกไปถึงแฟนๆที่แบบส่งความเป็นห่วงมาถึงเรา
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้
ก็ เหมือนแฟนๆ ก็จะพอรู้อยู่ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไง แต่ว่าก็จะบอกว่าไม่เป็นไรนะทุกคนเป็น new start แล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็เรามาสู้กันใหม่ ไม่เป็นไร it's okay
เรารู้สึกยังไงบ้างวันเกิดปีนี้มันหนักมาก
<laughs> วันนี้เป็นวันดีค่ะวันนี้เป็นวันดี
เอ้ย
วันนี้เป็น Happy Birthday ค่ะ
อวยพรตัวเองยังไง
ใช่ <laughs>
อ่า
ขอให้มีความสุขมากๆ กินเยอะๆ แล้วก็ enjoy ไปกับทุกๆวัน ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็มีแต่คนน่ารักมากเลย
ให้เราฝากติดตามก้าวใหม่ในปีหน้าของเราสำหรับ
มันที่ดาวของเรา
ครับก็ฝาก
เอรา
BNewEra แล้วก็ BeckyEntertainment นะคะ กับทุกๆคนก็ตั้งใจมากๆ แล้วก็หวังว่าจะค่อยๆเติบโตในทุกๆวันค่ะ ก็ love you guys so much. Thank you for your support. If I don't have you guys, I wouldn't be here today, so I really appreciate everything นะคะ Love you.
เอออ่ะพี่ที่
พี่นายขอย้ำนิดนึงครับตอนนี้เราได้ดำเนินทาง
ในการไปถึงไหน
กฎหมายหรือว่าทางยังไงในตัวเอกสารหรือในตัวของบริษัท
ตอนนี้ก็รวบรวมเอกสารครับรวบรวมทุกอย่างแหละครับว่ามันจะเข้าข้อกฎหมายข้อไหนได้บ้าง
อืม
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา
การพูดคุยกับทนายอีกฝั่งหนึ่งเป็นไปด้วยดีไหมฮะ
ดีครับการพูดคุยอ่ะดีตลอดเลยครับเพราะว่าทาง IDF อ่ะเขาสัญญาว่าเขาจะเอาเงินมาให้มาจ่ายชำระให้อย่างเดียวเลย การพูดคุยกับทางทนายของ IDF อ่ะดี ค่อนข้างดีครับ แต่ว่า แต่ตอนนี้ทางทนายก็หายไปแล้วนะ
เอ้ยอย่างรายละเอียดสัญญาต่างๆนั่นนู่นนี่ที่เราขอจากทางเขาอะเขาให้ความร่วมมือดีไหมฮะ
ก็ได้มาบางส่วนนะครับแต่ช้ามาก
อืม อืม
ช้ามากครับเพราะว่าอนาคตของ นักแสดงอะครับมันอยู่ที่ตัวสัญญาด้วย มันจะอยู่ที่ตัวสัญญาด้วยว่ามันจะมีสัญญาลักษณะของการ คู่แข่ง
อืม
ซึ่งเราตามกฎหมายเราต้องเอามาดู ไม่อย่างนั้นน้องก็เดินไปต่อไม่ได้ก็อยากฝากไปทาง IDF อะครับว่าให้เห็นใจ ว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็ ร่วมมือกันดีกว่าเอาปัญหาทุกอย่าง มากางดูกันดีกว่าแล้วก็แก้ไปด้วยกัน
ให้ท่านอธิบายเรื่องสัญญาของโฟเป็นหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ย
เออ
โอ้ยแมน
ครับ
เออมันเป็นยังไงครับมันทำไมถึง
มันติดอยู่ที่ว่าน้องอ่ะออกจากค่าย IDF แล้วแต่สัญญามันเซ็นกับค่าย IDF ไปครับ
อืม
ทางสตูดิโออะไรเงี้ยมันก็เลยติดปัญหากันอยู่
อ๋อถ้าเกิสตูดิโอมันจะตรงกับน้องก็ไม่ได้
ก็ ใช่ครับใช่ครับมันยังติดตรงนี้อยู่
แล้วทางนี้เขาได้เหตุผลยังไงบ้างเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่คู่น้องมันมีทั้งสามคู่เขาได้อธิบายยังไงบ้างว่ามันจะต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนหรือว่ายังไง
ตอนนี้ก็คือต้องคุยกับทางสตูดิโอครับทางสตูดิโอเลิกมีการเลิกสัญญากับ IDF หรือยังเป็นแบบไหนแล้วก็ถ้าจะคุยมาคุยกับทางน้องเบกกี้จริงๆอ่ะตรงๆนะครับว่าเป็นสัญญาโดยตรงกับ BeckyEntertainment นะครับก็คือมันจะมาดูสัญญากันใหม่
คือสตูดิโอต้องคุยกับน้องเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ IDF แล้ว
เพราะว่าผมว่าทำกับทาง IDF ไปนี่มันจะได้เงินหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเพื่อป้องกันการในเรื่องของเงินในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็เลยต้องมา
ใช่ครับอันนี้คือสำคัญเลยครับเพราะว่าสัญญานะครับของพวกสัญญาไอดอลหรือสัญญานักแสดงอ่ะสิทธิของนักแสดงเขามีอย่างเดียวเองนะครับ เขามีอย่างเดียวเลยคือได้รับค่าตอบแทนจากงานที่เขาทำที่เหลือทางค่ายเขาจะสั่งให้ไปทำอะไรหรือมีงานอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ต้องไปทำหมดแต่ว่าถ้าเงินไม่ได้มันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่
ใช่
อ่า
ถ้าไม่ขึ้นถ้าไม่เกณฑ์ขึ้นปีนี้มันจะโดนคดีอะไรยังไงบ้างคะสามารถดำเนินอะไรได้บ้าง
แห้งไหมครับผม
มันเป็นแพ่งอยู่แล้วครับในนี้เงินนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ดูในเรื่องอื่นอยู่ในส่วนอื่นอยู่ด้วยมันจะเข้าไหมเพราะว่าลักษณะของสัญญาประเภทอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของสัญญาเป็น partnership ใช่ไหมครับเป็น partnership เงินน่ะมันเข้ามาไม่ใช่เงินของคนคนเดียว มันเป็นเงินของน้องเบกกี้ด้วย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขาเอาเงินของน้องเบกกี้ไปใช้ในลักษณะของเอาออกไปใช้โดยส่วนตัวอย่างเงี้ยมันจะเข้าข้อกฎหมายในเรื่องอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้ถ้าผมดูข้อสัญญาแล้วนะก็น่าจะใช่
อืม
น่าจะมีในส่วนอื่นด้วยไม่ใช่ตรงแค่
ถ้าเป็นเสือ ถามไปที่พอเราเป็นนักเตะอิสระแล้วมันเกิดการเนี้ยมันมีสะดุดกับงานที่เรารับไว้ก่อนหน้านี้มา
เออใช่ไหมอาจารย์ติดกลัว
หรือหลังจากนี้มันมีไหมติดพันกัน
มันก็มีแบบบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าโอเคเราออกมาแล้ว หรือเราไม่ได้ working ด้วยกันแล้ว ก็จะต้องไปเคลียร์กับเขาว่าโอเค เราไม่ได้ working ด้วยกันแล้วนะ แบบโอเค ถ้าจะทำงานก็มา sign กับ BeckyEntertainment ได้เลย
แล้วอย่างงานต่างประเทศอะลูก
เออการรับงานอย่างอ่ะแต่เนี่ยเอาแต่รับงานแบรนด์นี้แต่เอาไม่รู้ว่าสัญญาเดิมมันเป็นยังไง
มันต้องไปต่างประเทศเออ ค่ายรับหรือเรารับหรือใครรับ
ไม่รู้ว่าเออ
ถ้ากับค่ายเก่าก็คงไม่ได้รับค่ะ ด้วยความที่ในทางกฎหมายมันยังติดเงินกันค่ะ แต่ว่า ถ้ามี opportunity ใหม่ก็คือติดต่อกับทางค่ายเราได้เลย
อ่า
แล้วแบรนด์ต่างประเทศก็เข้าใจไหมครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็มีเล่าให้ฟังแบบต้นๆค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ